สาวไตพามากินหมูกรอบพี่น้องจ๋า หัวไชเท้าดอง น้ำบักนาวนะพี่น้อง ที่บ่ทันได้เอานมออก มันบ่ทันได้งานพี่น้อง สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้าพี่น้องจ้า เป็นไดน้อสงกรานต์ <laughs> อยากเล่นนำเด้ สาวไตคิดฮอดสงกรานต์บ้านเฮาเนาะ สิเล่นอยู่นี่ก็เล่นบ่ได้พี่น้องจ๋า หนาว อากาศหนาวเย็น หมูกรอบฮ้อนห่วยๆ อยู่พี่น้องเอ้ย สาวไตพามากินหมูกรอบพี่น้องจ๋า กรอบอยู่ดอกเบิ่งทรง <laughs> แซ่บ บ่แต่รสชาติมันได้เนาะพี่น้อง พี่น้องจ๋า เบิ่งอันนี้ หัวไชเท้าดอง ของญี่ปุ่นเด้อเนี่ย หวานหวาน ครับ หวาน น้ำบักนาวนะพี่น้อง สดชื่น เปรี้ยว ส้ม มีไข่พร้อมพี่น้อง ตำมาม่าตำแตงพี่น้องจ๋า บ่มีบักหุ่ง ไปเบิ่งกัน ไข่ ต้มแบบยางมะตูม บ่มีบักหุ่งสองสามมื้อเหรอ สาวไตก็เลยเอาบักแตงมาตำใส่มาม่า ไข่ยางมะตูมพี่น้อง ต้ม ต้มมื้อเช้า ต้องสุกอีกจักหน่อยเนาะ แต่ว่าสาวไตว่ายำบักตูมแบบนี้แซ่บ หอม กรอบอยู่ เปลี่ยนท่านั่งแล้วพี่น้อง บ่ถนัด ข้าวเหนียว บ่หัน บ่ถนัดเนาะ นั่งพับเพียบ มันต้องนั่งยองๆ เอาพี่น้อง ชอบ กรอบแซ่บ น้องไม่สวยแต่เร้าใจ <laughs> สาวต่ายสิมาเว้าเรื่องคอมเมนต์มื้อนั้นให้ฟัง พี่น้องจ๋า คลิปก่อนหน้านี้ที่สาวต่ายใส่ชุดเสื้อไซส์เดียวพี่น้อง มันก็สิเห็นเป็นหย่อนๆ ย่านๆ แถวนี้เนาะ ตรงนี้มันย่านลงเนี่ย แต่ก่อนน่ะ ตอนที่บ่ทันได้เอานมออก มันบ่ทันได้ย่านพี่น้อง พอเอาซิลิโคนนมออก มันตรงนี้มันย่าน พยายามออกกำลังกายเริ่มกระชับขึ้นแล้ว ไว้แค่นี้พี่น้อง ตอนเอาออกใหม่แฮงย่านคัก <laughs> หน่วย นำจักแร้ นำแขนน่ะหน่วย เพิ่นว่าสาวต่ายน่ะ เป็นคนออกกำลังกาย เป็นหยังคือบ่เป็นสัดเป็นส่วน เป็นย้วยๆ ย่านๆ เป็นเพราะเหตุผลนี่แหละพี่น้อง แต่สันแข้งขาสาวต่ายบ่ย่านเด้ ฟิตเปรี๊ยะ แต่ต้นกล้วยล้มพุ้นเด้ <laughs> แต่ต้นกล้วยหักพุ้นเด้ บอกให้เลย <laughs> นี่แหละจ้าพี่น้องเหตุผล แต่สาวต่ายน่ะ เว้ากับแฟนแล้ว ว่าสิไปเอานม สิไปเอาซิลิโคนคืน สิไปใส่คืน สิไปเฮ็ดใหม่ ไปเฮ็ดนมใหม่พี่น้อง นี่ละ เด็กน้อยปิดเทอมเดือนใดวะ เดือนกรกฎา มิถุนากรกฎานี่แหละ กลับเมืองไทยพี่น้อง ไปเฮ็ดนม เสียงรถบัส ต้นหอมพี่น้อง ต้นหอมกับไอ้ต้นหอมผักชี เหี่ยวแล้วล่ะ แต่ก็ยังกินแซ่บอยู่ ทั้งเหี่ยวและทั้งแซ่บต้นหอม อีหลีเด้ มันบ่ค่อยหืน เพราะมันเหี่ยวมันบ่ค่อยหืน กินง่าย แซ่บ หัวไชเท้าดอง หวาน คือบักอันม่วงดองพี่น้อง บักม่วงดองยำดองไปซั่น แซ่บอยู่ โอ้ย ลม บ่มีไผเห็นเนาะ <laughs> ลมใส่พื้น ครับ แซ่บคัก ว่ามันสิบ่กรอบ กรอบ น้ำบักนาวมันส้ม เว้าฮอดเรื่องไปเฮ็ดนมพี่น้อง สามีก็เห็นด้วย เพิ่นรู้โตน เวลาสาวต่ายใส่ชุดบิกินี่ ชุดว่ายน้ำ มันบ่มีความมั่นใจ มันแฟบ คนเคยมีนมเนาะพี่น้องเอ้ย โทษพี่น้อง บักนาว เปลือกบักนาว ขม คนเคยมีนมมา 10 กว่าปี พอบ่มีมันละแฟบแอดแลดอยู่พี่น้องเอ้ย มันก็เฮ็ดให้เฮาบ่มีความมั่นใจ มันแปแฮง แล้วมันเสียรูปเสียทรงเลย หลังจากที่เฮาถอดซิลิโคนออก มันเสียรูปไปเลย เนินนมนี่หายแปดและแปดไปเลย ตำบักแตงหมด อันนั้นสองห่อไปเลยนี่ มาม่า มาม่าสองห่อ เนาะ มันบ่มีเครื่องอบคืออยู่ออสเตรเลียพี่น้อง เครื่องอบที่สาวไทยซื้อมันอย่างดีเนาะ ของกินดีไหม อบดี อบลมร้อนอะ แต่ว่านี่ก็อบได้อยู่ แต่ว่าหังบ่ถูกใจ บ่ถูกใจ 100% พี่น้อง ของใครขึ้นมีมาก เบิดพอดี ลาพี่น้องไปแล้วพี่น้อง คลิปนี้เลิกเล่นมาละ Come on <laughs> มาจ้าพี่ เอาพี่แพรมา พี่แพรมาหา
ล็อกประตูอะ
ไม่ได้ล็อกพี่ เข้ามาเลย เสร็จพอดีพี่ ไปแล้วจ้าพี่น้อง ลาพี่น้องไปแล้วจ้า บ๊ายบายค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า เบิดพอดีพี่น้อง